ได้สนทนากับเพื่อนในเรื่องของ การไม่มีอยู่มีตัวอย่างเช่น การที่เขาไม่คิดว่าจะมีชาติภพหน้า แล้วก็ เราก็พยายาม เนี่ยทำให้เขารู้ว่าโอเคในปัจจุบันที่ เราเนี่ยถือว่ามีตัวตนอยู่ เป็นเหตุมาจาก ในอดีตเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น คือตอนนี้ก็เลยพยายามอธิบายว่าโอเคสำหรับชาติภพหน้าเนี่ยเรายังไม่สามารถ มี ความรู้ ได้ว่าจะมีหรือไม่มี
แต่จริงๆเรารู้ได้เลยนะ
ทำได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ได้ถ้าเขาเข้าใจปฏิจจสมุปบาทเนี่ย ก็เนี่ยให้เขาเข้าใจ ให้ธรรมชาติเนี่ย สมมติมันมี ก้อนที่หนึ่ง ก้อนที่สอง ก้อนที่สาม มีก้อนที่สี่ มันมีอยู่สี่ก้อน แล้วก็มี อีกธรรมชาติหนึ่งที่ไป ตั้งอาศัย คือความเห็นที่เขามีตรงนี้มันมีเพราะว่าเขาไม่รู้จักความเป็นตัวเขา ครบ
ครับ
ถ้วน ก็ต้องนั่งไล่ถามเขาว่าตัวเขาเนี่ย มีแค่ร่างกายป่ะ
ครับ
ต้องให้เขานั่งไล่ความเป็นตัวเขาให้ครบก่อน ถ้าเขาเห็นตัวเขาเนี่ยว่า มีร่างกายเนี่ยแล้ว ใจเขามีหรือเปล่า
ครับ
ฝรั่งก็เชื่อไหมว่าใจเขามี
เชื่อครับ
เชื่อใช่ไหม
มีความคิดมีจิต
มีความคิดมีจิตนะ
ครับ
ก็แสดงว่าไม่ได้มีร่างกายอย่างเดียวละ
ถูกต้องครับ
มันมีจิตด้วย มีนามธรรม และมันนามธรรมนี้ก็มีการ เปลี่ยนแปลง
ครับ
แรกๆอาจจะไม่รู้ว่าเคลื่อนมาเคลื่อนไปเป็นยังไงแต่รู้ว่าเปลี่ยนเนี่ยต้องมี วิธีดูก็คือให้เขาลองเอาใจเขาเนี่ยมาอยู่กับกายที่เดียว
ครับ
แล้วก็จะเห็นว่ามันเปลี่ยน
อืม
ทีเนี้ย พอมันเปลี่ยนปุ๊บให้เขายอมรับไปทีละเรื่องก่อน
ครับ
ที่ว่า ความเป็นเขาเนี่ยไม่ใช่มีร่างกายอย่างเดียวมีจิตด้วย
ครับ
และจิต ก็มีการเปลี่ยน
ครับ
ดังนั้นเมื่อเขาให้จิตมารู้ ลม
ครับ
หรือกายแต่จิตไม่ได้รู้ตรงนี้ตลอด ไปคิดไปจำได้หมายรู้
ครับ
ไปปรุงแต่ง
สุขทุกข์
ไปสุขทุกข์
ครับ
เนี่ยมันเปลี่ยนอย่างนี้ และขณะที่เขาอย่างเขากำลัง หลุดไปคิด ขณะนั้นเขาไม่รู้ลม
ครับ
แสดงมันมีธรรมชาติหนึ่ง
อืม
ที่เป็นเขาเนี่ย
ครับ
แล้วก็ ไป อยู่หรือไปรู้ ในสิ่งอื่นที่ไม่ใช่กาย
ครับ
แล้วเดี๋ยวก็กลับมากาย แสดงว่าความเป็นเขา ไม่ได้มีแค่กายอย่างเดียวละ
อืม
มีใจด้วย
ครับ
นี่ถ้ายกใจขึ้นมา แล้วบอกว่าถ้าร่างกายอยู่ตายไปเนี่ยตุ้ม
ครับ
ความเป็นตัวเขาก็ยังอยู่ในใจไม่ใช่เหรอ
อืม
ไม่ได้แตกไปด้วย อย่างเวลากายเขาป่วยใจก็ ยังไปมายังอยู่เหมือนเดิมยังใช่ไหม
ยังอยู่ ยังเคลื่อนได้ ครับ
กายแก่บางทีใจก็ยังหนุ่มอยู่เลย
อ่า
คิดว่ายกของหนักได้ยกไปเอา หลังร่องเลยนะ
ครับ
นั้นใจมันก็ไป ไปที่โน่นที่นี่ แล้วเวลาใจ ไปตรงไหนเราก็ไปรู้ตรงนั้น ใจไปตรงนี้เราไปรู้ตรงนี้แล้วเราจะลืมตรงอื่นแล้วเราก็ไปรู้ตรงนี้
ครับ
ตัวนี้จะเป็นการอธิบายภพชาติ
อืม
พอเขาตายคือร่างกายเนี่ยพัง
ครับ
ความเป็นเขายังอยู่ในใจ สิ่งที่เรียกว่าใจจิตนะ มโนวิญญาณเนี่ยนะ
ครับ
จากนั้นไอ้ตัวเนี้ย มันไปตั้งตรงไหนอะ นั่นแหละ
ครับ
อย่างน้อยเขาจะเริ่มรู้แล้วว่า อัตภาพเขาจะเป็นไปตามนั้น
อืม
หรือเหมือนให้เขาดูในปัจจุบันถ้าเขา จิตหรือใจเขาไปตั้งในอารมณ์ที่ไม่ดี เขาก็จะมีความขุ่นเคืองไปตาม สิ่งนี้ที่เขาไปรู้
ครับ
ถ้าเขาไปตั้งในอารมณ์ดี เขาก็ ไปตามอารมณ์นี้ ร่างกายก็เป็นไปตามนี้ยิ้มแย้มแจ่มใส
ครับ
ตรงนี้ก็หน้าบูดหน้าบึ้งใช่ไหม
ครับ
ก็เป็นไปตามนี้เป็นไปตามนี้
อืม ครับ
เนี่ยเราน่าจะพออธิบาย
อืม
ภพนี้ชาตินี้ชาติหน้าให้เขาได้พอเห็นได้
ครับ จริงครับ
อย่างเงี้ย
ข้อที่หนึ่งเลยอันนี้เป็นประเด็นต่อเนื่องครับก็คือบังเอิญว่าคนนี้เนี่ยมีความคิดเหมือนความคิดก้าวหน้าเหมือนชาวต่างชาติเลยเรียนเมืองนอกแต่เป็นคนไทย เสร็จแล้วทีนี้ก็ศึกษามารู้จักปฏิจจสมุปบาท แล้วก็ยังมี เรื่องของการโอเคตัวเองไม่ถึงขั้นว่าจะยึดศีล แค่บอกว่าแต่ยังไม่เชื่อนะชาติหน้าอ่ะ เราก็พักทีละประเด็นไป แล้วทีนี้เนี่ยเขาบอกปฏิจจรู้จัก เราก็เลยบอกว่าโอเคก็ในปัจจุบันก็เลย กรรมที่เรามีรูปกายแบบนี้ ฐานะแบบนี้ ชีวิตแบบนี้ เชื่อไหมว่ามาจากเหตุ เสร็จปุ๊บพอมาจากเหตุเราก็บอกว่าเหตุนั้น ก็ถ้าเชื่อตามปฏิจจะเหตุนั้นก็มาจากผัสสะด้วย อันนี้พอจะเป็นการอธิบายที่ ค่อนข้างถูกต้องอยู่ไหมครับ
ใช่ ใช่ เวลาที่ใจ มันไปอยู่ในอารมณ์เนี้ย หรือมีผืนนาเลวมีผืนนาดี มันก็คือ ความคิดของไอ้ ร่างกายคนเนี้ย กำลังคิดเรื่องนี้
ครับ
สมมุติไปคิดในผืนนาดีแล้ว ร่างกายมันพังพอดี ตายไป ไอ้นี่ได้ตภาพมา จาก ผืนนาดีที่คนเนี้ยเคยคิดเอาไว้แต่ร่างกายมันพังไปแล้ว ตรงเนี้ยมันก็เป็นกรรมเก่า เป็นของเก่าที่ คนนี้
ครับ
เคยคิดไว้
อืม
ใช่ไหม
ครับ
อัตภาพนี้ก็ได้ต่อไป ต่อไปพออันนี้โตขึ้นมา จิต ไปรับรู้อารมณ์ใหม่ ก็เป็นของใหม่ของอัตภาพนี้
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เป็นนวกรรมกรรมใหม่
ครับ อืม
อันนี้จึงเป็นปุราณกรรมกรรมเก่า
อืมครับ
เพราะมันเป็นผืนนาเดิมจากของเดิม
ครับ
อันนี้ผืนนาก็ต้องแยกให้เขาดูว่า ผืนนามันก็มี ผืนนาเลว ผืนนาปานกลางผืนนาดี ผืนนาเลวเนี่ยพระองค์ก็ ตรัสว่าเป็นกามธาตุ
ครับ
วิญญาณของสัตว์ ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูก
ครับ
สัตว์ยึดวิญญาณละ สัตว์ยึดวิญญาณ จึงเรียกว่าเป็นวิญญาณของสัตว์
ครับ
ผู้มีอวิชชาความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นเพราะไม่รู้มันจึงเข้ามายึดสัตว์แปลว่าผู้ยึดติดมันยึดติด
ครับ
ยึดติดสิ่งที่เรียกว่าจิตนะมีความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นมัน
ครับ
มีตัณหาเป็นเครื่องผูกความอยากนะเพราะความอยากทำให้มันผูกติดกับ สิ่งที่เรียกว่าจิตสิ่งสิ่งหนึ่งก็เข้ามายึดนี่ เพราะนั้นวิญญาณของสัตว์ผู้มีวิชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกเนี่ย ตั้งอยู่บนธาตุอันสาม กามธาตุ จะปรากฏ ได้แลหรือ ดังนั้นถ้ามันไปตั้งมันก็ปรากฏได้ ถ้ามันไม่ตั้งมันก็ปรากฏไม่ได้ หรือถ้าไม่มีกามธาตุไม่มีธาตุอันสามตั้งอยู่ ก็จะไม่มีวิญญาณเข้าไปรับรู้ แต่เมื่อธาตุนี้มีอยู่ธาตุปานกลางธาตุปราณีตมีอยู่ ธาตุอันสามมีอยู่ ก็จะมีวิญญาณไปตั้งอาศัย ถ้ามีฉาก แสงส่องมาก็ต้องโดนฉาก ฉากไม่มีแสงก็ต้องไปที่ดิน ดินไม่มีแสงก็ต้องไปที่น้ำ วิญญาณก็ต้องรับรู้ ธาตุใดธาตุหนึ่งแน่นอน
อืม
นะ นั้น พอเป็นกามธาตุ สิ่งที่จะงอกขึ้นมา ก็เป็นต้นพืชที่ ไม่ค่อยดี
ครับ
ไล่ตั้งแต่ นรก เดรัจฉาน
สารเป็นวิสัย
เปรตวิสัย มนุษย์และเทวดาบางพวก
ครับ
นะพอธาตุปานกลางก็เป็น เทวดา
ครับ
พวกรูปภพ
อืม
ธาตุอันประณีตก็เป็นเทวดาอรูปภพ
ครับ
คนนั้นก็สัตว์นั้นก็จะได้อัตภาพไปตาม ผืนนานั้น
ครับ
อย่างเงี้ยนี่
ก็คือ ถ้าแสงไปตกกระทบที่ฉากแต่ไม่มีฉากได้เช่นเราตัดได้สัก
ใช่
ผัสสะ
ใช่
แล้วก็ยัง ลงไปถึงดินลงไปถึงน้ำได้แต่การตัดทั้งระบบ
อืม
ก็คืออุปกรณ์เช่นลมหายใจ ดึงกลับมาอยู่กาย พยายามใช้ ความเพียรให้มี อินทรีย์บารมี ที่จะพอให้
อ่า
จิต สามารถที่จะอยู่กับกายได้มากที่สุดก็ถือว่าเป็นการ ทำให้ สามารถตัดฉากดินน้ำได้ตัดภพตัดชาติได้
ใช่ ตัด ก็จะเรียกว่าภวตัณหา
ครับ
ความอยากที่จะเข้าไปผูกพันกับภวะคือภพตรงนี้ภพตรงนี้ภพตรงนี้
ครับ
พอใจแค่ การเอาใจมาตั้งอาศัยในภพนี้
ครับ
ที่เป็นรูปธาตุ เพราะวิญญาณจะตั้งอยู่ใน สี่ธาตุที่เป็นวิญญาณฐิติ เราก็พระศาสดาก็ให้เอามาตั้งไว้ในรูปธาตุ พอมันจะไปรับรู้นามอีกสามตัว
ครับ
รีบวาง จิตที่อยู่กับรูปธาตุยังไงก็ต้องดับ
ครับ
ดับแล้วจิตดวงใหม่เกิด
อืม
เราจะปล่อยให้แสงไปกระทบฉากไหน
อืม
และแสงไปกระทบฉากไหนละ ผู้ยึดติดเข้าไปยึด เข้าไปยึดปุ๊บก็จะรู้สึกถึงความรู้ว่าฉันกำลังรู้อันนี้ อันนี้ก็อยู่ว่าตรงเนี้ย มันตายหรือยัง
อืม
ถ้ามันยังไม่ตายความยึดติดเรายังมีอยู่นี้เป็นเรา
ครับ
มันก็จะกลับมา
ครับ
แต่ถ้านี่ตายไปแล้ว มันกลับมาไม่ได้ธาตุนี้มันพังไปแล้ว
ครับ
มันก็จะ เจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้นต่อไป
ครับ
ผูกติดกับอารมณ์
ด้วยอำนาจแห่งความเพลิน
ก็จะทำให้ชาติเกิดขึ้นมา
ครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าเรามีความรู้ปฏิจจสมุปบาทแล้วเรามีอุปกรณ์ในการฝึกจิตให้มีกำลังมากเพียงพอที่จะรู้ว่าเราจะต้อง ไม่เข้าไปอยู่ในจังหวะของการยึด ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามรูปเวทนาสัญญาสังขาร
ใช่ ใช่
ดังนั้นมันก็จะเป็นกำลังที่จะพอให้ดันให้สู่การหลุดพ้น
ใช่
แล้วก็มีคำถามต่อเนื่องครับอาจารย์ว่า
ใช่
คือ ก็พูดกันไปในเรื่องของการ มีนรกสวรรค์ เขาก็บอกว่า แล้วเรารู้เหรอว่ามันมีจริง
ก็เราก็ต้องรู้ว่าอารมณ์มีจริงไหมล่ะ
ครับ
อารมณ์มีจริง อัตภาพใหม่ก็มีจริง เราคิดว่าเราจะสร้างบ้านเรายังสร้างได้เลย เราคิดว่าทำอะไร มันก็เป็นไปตามอารมณ์นั้นได้
อืม
อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วนามธรรมใครหยิบจิตมาให้ดูได้บ้าง
ไม่ได้
แต่ก็รู้ว่ามันมี
ตรวจได้
ใช่ไหม
ครับ
ทุกคนก็รู้เอ๊ะมันไม่ได้มีร่างกายอย่างเดียว
อืม
มันมีใจ
ครับ
แล้วใจมันไปไหนไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปนี่อยู่เรื่อยๆเนี่ย
ครับ อืม คือไม่ใช่แค่รูปกายแต่การกระทำก็จะส่งผล ให้เกิดเป็น
ใช่
สิ่งที่เรียกว่า กรรมก็จะส่งเหตุมันก็ทำให้เกิดผลนั่นเองครับ
ใช่ ก็ต้องให้เขาเข้าใจเรื่องของ ภพเรื่องของชาติ
ครับ
เรื่องของที่ตั้งวิญญาณ
ครับ
ถ้าเขาเชื่อเรื่องกายเชื่อเรื่องจิต
ครับ
และเชื่อว่าจิตมีการเปลี่ยน และจิตไม่ได้รู้กายอย่างเดียว
ครับ
จิตไปรู้ความจำความคิดปรุงแต่งไปรู้เวทนา เขารู้เชื่อว่าเวทนามีเพราะตัวเขาก็มี
ครับ
สุขก็มีทุกข์เขามีเฉยๆมี เขามีความจำได้หมายรู้ก็มีความปรุงแต่ง เขาเชื่อ
ครับ
ใช่ไหม ก็ต้องให้เขาทราบว่า อันเนี้ยมันคือที่ตั้ง หรือที่อาศัยของวิญญาณ
ครับ
เพราะวิญญาณไปรู้ได้ ก็ลอง ให้เขาดูอุปมาพระศาสดาบอกว่า ภพเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเหมือนเมล็ดพืช
ครับ
พระองค์ก็อธิบายคำว่า ภพคือที่เกิดหรือตัววิญญาณฐิติเนี่ย เหมือนกับ ตัว ผืนนา
ครับ
ฐิติคือที่ตั้งพระเจ้าบอกที่ตั้งวิญญาณ ผืนนาก็เลยเป็นที่ตั้งเมล็ดพืชก็ปลิวไป
ก็งอก
บนผืนนาก็มีที่ตั้งละ
อ่า
พอมีที่ตั้งก็พร้อมงอก ใช่ไหม เป็นอย่างนี้
ครับ
เขาก็จะเริ่มรู้จักคำว่าที่ตั้ง
อืม
จากที่ตั้งปุ๊บเขารู้จักคำว่า งอกเป็นต้นไหม
ครับ
เมล็ดพืชงอกด้วยน้ำงอกเป็นต้นขึ้นมา อันนี้ก็ให้ก็ดูว่ามันจะงอกโดยไม่มีที่ตั้งได้ไหมไม่ได้ มันก็ต้องมีที่ตั้งก่อนอย่างรากงอกขึ้น น้ำ ลดเมล็ดพืชเมล็ดพืชงอกขึ้นมา
ครับ
แต่เมล็ดพืชเปรียบด้วยจิต ที่ รับรู้อารมณ์ รู้ต่อไป เป็นชาติ เพราะน้ำคือเพลินพอใจ
ครับ
เมื่อมาเปรียบเทียบกับสิ่งที่เรียกว่าจิตก็คือรู้อารมณ์ แล้วก็รู้อารมณ์นี้ต่อไปไม่ยอมปล่อย
อืม
ก็ให้เขารู้ทีละศัพท์ว่านี่คือเพลินใช่ไหม
ครับ
นี่คือเพลิน และนันทิราคะเป็นเหตุให้ เมล็ดพืชงอกขึ้นเป็นชาติ
ครับ
ก็จะรู้จัก ภพเป็นอย่างนี้
ครับ
คำว่าภพที่ตั้งของวิญญาณมีจริงไหมมีจริง
ครับ
นี่ก็รู้จัก วิญญาณเจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นี้
ครับ
คือการที่จิตของเธอเนี่ยผูกกับอารมณ์นั้นไปเรื่อยๆผูกกับอารมณ์ไป
ครับ
นะ ดังนั้นการผูกกับอารมณ์มี นะการเจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้นก็มีเรียกว่าชาติเกิด
อืม ครับ
และสุดท้ายก็ดับ
อืม
อย่างนี้
ครับ
ดังนั้นมันมีธรรมชาติหนึ่งที่ ไป ตั้งอาศัยไปสร้างการเกิด
ครับ
ดับ ไปตั้งอาศัยไปสร้างการเกิดดับ ไปตั้งอาศัยไปสร้างการเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเลย
ครับ
ก็ให้เขาทราบว่าอันเนี้ย คือ ภพที่เกิด
อืม
แล้วตรงนี้ก็เรียกว่าชาติการเกิด
ครับ
นะ
อืม
เนี่ย ดังนั้นการเกิดเนี่ยจะเป็นการพูด การเกิดของสิ่งที่เรียกว่าจิต
ครับ
ไม่ใช่แค่ร่างกายเติบโตมา
อืม
นามธรรมก็เกิดได้
อืม
ก็ต้องถามเขาเขาเคยพิจารณาตรงนี้หรือเปล่า นามธรรมก็เกิดเป็นและก็ดับเป็น
อืม
ดังนั้นการเกิดดับ คือคำว่าภพกับชาตินั้น มันมีความละเอียดลึก กว่า ที่เรามองเห็นแค่ รูปกาย
ครับ
ตาย แล้วได้รูปกายใหม่ รูปกายใหม่ไม่รู้ไม่เห็นแต่ รูปกายเก่าเนี่ยเกิดและตายมีแน่นอน
ครับ
และความเกิดตาย ไม่ได้มีแค่ร่างกาย
ครับ
มีกับสิ่งที่เรียกว่าจิตด้วย เพราะจิตมีการเปลี่ยนสิ่งใดที่เปลี่ยนสิ่งนั้นจะดับ
ครับ
สังเกตได้ว่าขณะมันเปลี่ยน สิ่งหนึ่งจะหายไปสิ่งหนึ่งจะเกิดขึ้น
ครับ
พอดึงกลับมาสิ่งนี้จะหายไปสิ่งนี้จะเกิดขึ้น มีการหายไปมีการเกิดขึ้นมีการหายไปมีการเกิดขึ้นยอมรับไหม
ครับ
ให้เขายอมรับมันมีการหายไปมีการปรากฏขึ้นอย่างนี้
อืม
และการปรากฏขึ้นเนี่ย บอกดูสิถ้า จิตเธอไปตั้งในอารมณ์ที่ดี
ครับ
เวลาเจริญงอกงามในอารมณ์นั้น มันก็เป็นเรื่องที่ดี ถ้าไปตั้งในอารมณ์ที่ไม่ดี
อืม ครับ
เวลาผูกกับอารมณ์นั้นไปมันก็เป็นอารมณ์ที่ไม่ดี
อืม
มันก็เป็นความจริงที่เขา ให้เขารู้ก่อนว่านี่ภพเป็นอย่างนี้ชาติเป็นอย่างนี้
ครับ
ชรามรณะเป็นอย่างนี้
อืม
ดังนั้นชาติชรามรณะ ไม่ได้เป็นการบ่งบอกแค่ร่างกาย เป็นการบ่งบอกถึงสิ่งที่เรียกว่าจิตด้วย
ครับ
พร้อมกับธรรมธาตุอื่นๆอีก3ธาตุตรงนี้รวมทั้งตัวมัน
อืม
รวมทั้งหมดเป็น5ธาตุ ดังนั้นเขาก็ต้องรู้จักตัวเขาอย่างละเอียด ซึ่งมีทั้งรูปแล้วก็นามธรรมต่างๆอย่างเงี้ย
อืม ครับคือให้รู้จักขันธ์ห้าของตัวเองและให้ยอมรับไปตามสิ่งที่เป็นคืออนัตตาคือเมื่อมีสิ่งหนึ่งเปลี่ยนแปลงอีกสิ่งหนึ่งจะดับไป
ใช่ ใช่
เป็นการตั้งอยู่ชั่วคราว
ตั้งอยู่ชั่วคราว
ไม่ใช่อธิตานัตถิตา
ใช่แล้วความเป็นเขาเนี่ยไม่ใช่มีแค่ร่างกาย
ครับ ครับ
การเกิดมีอยู่ตลอดเลย
อืม
ภพก็มีอยู่ตลอด
ครับ
นะไม่ใช่ภพมีแค่ร่างกายนี้ตายร่างกายหน้าสร้างขึ้น
ครับ
ร่างกายหน้ามีหรือเปล่าไม่รู้ แต่ จิตเธอนะ
ครับ
ยังอยู่
ครับ
เธอยังยึดสิ่งที่เรียกว่าจิต ตอนนี้ให้เขาเข้าใจไปก่อนว่าจิตยังอยู่
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วมันเกิดดับตลอด
มันเกิดดับตลอด
ใช่
ครับ
ต้องให้เข้าใจไปทีละขั้น
ครับแต่ว่าข้อดีคืออย่างที่บอกว่า รู้จักปฏิจจสมุปบาทเลยคุยกันง่าย ดังนั้นนี่ เมื่อคุยไปเรื่อง ได้อธิบายคล้ายๆพระอาจารย์ให้ดูจากปัจจุบันจากอารมณ์ปัจจุบันเป็นหลักด้วยครับ คือพิจารณาจากการทำงานพอมีปัญหาเพื่อนร่วมงานโกรธก็จะรู้สึกว่าอันนี้เป็นสภาพของความทุกข์ เขาก็มองเป็นเสมือนเป็นนรกที่เกิดอยู่ที่ในใจ เราก็เลยยังรู้สึกพอจะคุยได้แต่ พอในส่วนของการที่เราค่อนข้างจะศึกษาแล้วเราก็จะบอกว่าเราค่อนข้างเชื่อในนรกสวรรค์ ก็เลยเป็นอีกประเด็นสืบเนื่องในทั้งหมดที่คุยกันอยู่ครับพระอาจารย์ว่า เขาบอกความเชื่อคืออะไร เราครับ
ถ้าสมมุติว่านรกสวรรค์ไม่มี
ครับ
แสดงว่าตายจากมนุษย์แล้วก็จบกันเนี่ย
นั่นแหละครับที่เขา
ก็แสดงว่าการเกิดใหม่ไม่มี
ครับ
แล้วจิตหายไปไหน ใช่ไหม
เหมือนเป็นสมการ
อย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ
ธรรมธาตุตรงนั้นที่ยังมีอยู่เนี่ยแล้วมันเป็นเราด้วยคุณก็ยอมรับว่ามันเป็นของคุณนะ แล้วมันไปอยู่ไหนอ่ะ
ครับ
เพราะ ชาติหน้าไม่มีโลกนี้โลกหน้าไม่มี แสดงการเกิดใหม่ไม่มี
อืม
ก็แสดงตายแล้วศูนย์
ครับ
เอ๊ะจิตมันดับไปพร้อมกับกายไหม
อืม
แล้วเวลากายป่วยจิตมันป่วยไหมจิตมันก็ยังไปโน่นไปนี่ไปของมันทำงานเป็นปกติ มันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับร่างกาย
ครับ
ร่างกายแขนขาดขาขาด มันก็จิตก็ยังทำงานเหมือนเดิมปกติ
ครับ
คนที่พิการล่าเริงก็มีไม่ล่าเริงก็มี
อืม
ก็เป็นไปตามอารมณ์เขา
ครับ
นะ
อืม
มันมีสิ่งหนึ่งที่ยังอยู่อะ
ครับ
ยังไม่ได้ไปไหนแล้วสิ่งนี้จะไปไหนมีที่ไหนให้มันไปอีก
ครับ อืม
ถ้ามันมีที่ให้มันไปมันก็ต้องมีที่อ่ะ
อืม
นะ
ครับ
และที่นั้นจะเรียกว่าอะไร
อืม
ใช่ไหมตามนิยามของเขา
ครับ
อย่างเงี้ยแล้วนิยามของเขาที่เขาบัญญัติขึ้นเนี่ย เขาเดาเองหรือว่าเขาไปเห็นจริง
อืม
แต่คนที่บัญญัติออกมาบอกไปเห็นมาจริง
ครับ
ไม่ได้จำใครมาพูด
อืม
ไม่ได้คิดติดตึกเอา
ครับ
อย่างเงี้ย
อืมครับก็เลยเดี๋ยวเป็นคำถามสุดท้ายแล้วครับว่าสุดท้ายว่า ความศรัทธาเนี่ยความเชื่อ ผมก็พอพูดไปแตะเกี่ยวกับเป็นความเชื่อปั๊บ เขาก็บอกว่าแบบนี้มันจะ อยู่ๆเชื่อขึ้นมาลอยๆเหรอ เราก็เลยพยายามบอกว่า เราเชื่อจากทฤษฎีที่พิสูจน์ได้ เช่นถ้าอยู่เชื่อปฏิจจะโอเคเราเชื่อเหมือนกัน เรามาตรวจในทฤษฎี พระพุทธองค์จะมีจริงหรือเปล่าพักไว้ก่อนก็ได้ แต่มาตรวจทฤษฎีว่าถ้าทฤษฎีนี้จริง แสดงว่าหลักการนี้มีบุคคลหนึ่งที่สามารถบัญญัติได้แล้ว ทำให้ สิ่งที่เป็นทฤษฎีนี้พิสูจน์ได้จึงเรียกว่าเป็นที่มาของความเชื่อ เราก็อธิบายว่าความเชื่อเรามาอย่างไงศรัทธาเรามาอย่างไง เราก็เลยอธิบายไปประมาณนี้ครับก็เลยอยากชวนพระอาจารย์พูดเกี่ยวกับเรื่องของศรัทธาความเชื่อว่า มันควรจะเป็น เหตุมาจากอะไรถึงจะถูกทางที่สุดครับ
ก็ลองเอาความเชื่อของแต่ละ คนมาตรวจสอบสิ ว่าความเชื่อ คุณเชื่ออะไรบ้างล่ะ คนหนึ่งเชื่อว่า ไหว้ดวงจันทร์แล้วดี
ครับ
อีกคนก็เชื่อว่า เอาน้ำมาลดตัวแล้วมันดี
ครับ
อีกคนก็เชื่อว่า ฆ่าสัตว์มาบูชาแล้วมันดี
ครับ
โอ้ความเชื่อมันหลากหลายมากเลย
ครับ
ก็ค่อยๆไล่ไปทีละตามความเชื่อแล้วกันว่าความเชื่อไหนเขาเชื่อ และความเชื่อไหนเขาไม่เชื่อ แล้วก็ ค่อยมาหา เหตุของความเชื่อของเขา ดังนั้นเวลาเขาบอกว่าเขาไม่เชื่ออันนี้แต่เขาไม่บอกว่าเขาเชื่ออะไร ลองบอกสิว่าเขาเชื่ออะไร สมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขาบอกนะว่าเขาเชื่ออะไรเขาเชื่อว่าการอ้อนวอนสำเร็จ
ครับ
ผู้เจ้าก็จะแก้ให้ได้
ครับ
แต่ถ้าคุณเนี่ยปิดบังความเชื่อของคุณเอง
ครับ
ใช่ไหม ก็จะไม่มีใครแก้ ทิฏฐิของคุณได้ เพราะคุณเองยังไม่ เป็นผู้มีสัญชาติแห่งคนตรง
อืม
ตัวเอง มีใจเชื่ออย่างนี้แต่ไม่กล้าพูดออกมาทางวาจา
ครับ
ใช่ไหม
อืม
เนี่ยไม่กล้าแสดงให้ คนอื่นรู้เพราะกลัวโดนพิสูจน์
อืม
แต่ผู้เจ้าไม่กลัวโดนพิสูจน์
ครับ
ท่านฟันธงเลยท่านเชื่ออย่างนี้ ใครคัดง้างมาสิ
อืม
ถ้าคุณคิดว่าความเชื่อคุณจริง คุณประกาศออกมาสิ
ครับ
คนอื่นเขาจะได้พิสูจน์ไงว่าของคุณน่ะจริงหรือเปล่า
ครับ
และจะได้รู้ว่าสิ่งที่คุณเชื่อมาเนี่ย เชื่อมาเพราะฟังตามๆกันมาหรือเปล่า
อืม
เป็นความเชื่อที่มีอยู่แล้วหรือเปล่า
อืม
คุณไม่ได้คิดเอง
ครับ
เพราะความเชื่อนี้มีคนพูดมาก่อนคุณ
อืม
แต่ความเชื่อของพระเจ้า ย้อนไปในอดีตเป็นพันเป็นหมื่นปีไม่มีใครพูดเรื่องนี้มาก่อน
อืม
พระพุทธเจ้าพูดคนแรก
ครับอริยสัจสี่
ใช่ไหม
ครับ
แล้ว คำพูดของใคร นะจะเป็นสัจจะกว่ากัน
ครับ
ดังนั้นอาตมาเชื่อว่าสิ่งที่เขาเชื่อ
ครับ
มีการพูดกันมาก่อนแน่นอนเขาไม่ได้เป็นคนคิดคนแรก
อืม อืม
ถ้าเขาคิดคนแรกก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า
อืม
นะความคิดแบบไหนที่คุณคิดขึ้นมาคนแรกในโลก
อืม
นะ
ครับ
น่ารู้เหมือนกัน
อืม
นะ
ครับ
<laughs> ใช่ปะ
เข้าใจครับก็เลยพยายามบอกเขาว่าโอเคพิสูจน์แล้วอย่างเราพิสูจน์ พยายามพิสูจน์ปฏิจจะรู้ลมแล้วเราก็เป็น
อืม
พยานในตน เป็นสิกขีผู้โตไป เราก็จะรู้สึกว่าตรงเนี้ย
อืม
คือศรัทธาของเรา ก็เลยเหมือนชวนเชื่ออยู่ค่อยๆชวนเชื่อจากผู้มีปัญญาเพราะ
อ่า
ก็เชื่อว่าทุกๆท่านที่ฟังอยู่หรือเป็นคนที่ติดตามพุทธวจนะอยู่แล้วก็จะเจอคนตลาดแบบนี้ด้วยมีปัญญาด้วย
อืม
ก็อยากจะฝากเอาไว้ด้วยครับพระอาจารย์ขอบพระคุณครับ
อืม
ขอกราบพระอาจารย์ปฏิปุจฉาน้องไฮ <laughs> น้องไฮไปเจอบุคคลที่บอกว่ารู้จักปฏิจจสมุปบาท
อาตมาว่ารู้ไม่จริง
ใช่ค่ะ
อืม
คือปฏิจจสมุปบาทที่เขารู้เนี่ยเขา เข้าใจตัวมีนิ่งของมันหรือเปล่าเหมือนกับที่โยมเป็นเมื่อ3 ปีก่อน
อืม
รู้สึกว่าปฏิจจะคือคำอะไรที่เพราะแล้วมาเรียงร้อยเหมือนท่องอาขยาน
อืม
แต่พอ เข้าใจมากขึ้นสั่งสมสุตตะมากขึ้นฟังพระอาจารย์มากๆปฏิจจสมุปบาทหัวใจของมันคืออะไร เนี่ยตรงนี้ที่อยากให้ไฮไปคุยกับเขาก่อนแล้วเขาจะได้ไม่มาอวดอ้างว่าเขารู้ปฏิจจสมุปบาทเพราะว่าการที่บอกว่าเข้าใจปฏิจจสมุปบาทแต่ไม่เชื่อเรื่องภพ
อืม
ไม่เชื่อเรื่องชาติหน้าภพหน้ามีจริงหรือไม่ มันก็เป็นการค้านกันอยู่ในตัว
ค้านกันในตัวเพราะปฏิจจ์เป็นการพูดเรื่องภพชาติ
ใช่แล้วที่สำคัญมันคือธรรมทั้งหลายเกิดมาจากเหตุและมีธรรมอันเป็นเหตุมันคือปฏิจจสมุปบาทถูกไหมคะพระอาจารย์ถ้าเกิดเขาศึกษา
อืม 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 ใช่
เขาก็จะค้านตัวเองตรงนี้ขอบพระคุณค่ะ
ใช่ <laughs> คำสาวกอ่ะ มันค้านกันเอง จะไม่สอดรับกันตัวเองก็จะคิดไม่ทันด้วยว่าสิ่งที่ตนเองพูดเนี่ย ค้านคำของตัวเองอยู่